สวัสดีครับนักลงทุน วันนี้จะขอวิเคราะห์หุ้นเรือนะครับเป็นไฟล์เสียงแรกของผมด้วยนะครับวันนี้จะลองลงไฟล์เสียงดูเพราะว่าเดี๋ยว ท่านจะได้เก็บไว้ฟังได้แล้วก็ไปโหลดได้ในกลุ่มนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นตัว บทความที่เขียนไปเนี่ยมันจะโดนรันลงไปข้างล่างนะครับไฟล์เสียงเนี่ยมันจะเก็บไว้ได้นะครับวันนี้ก็16นะครับกรกฎาคม57นะครับ ก็ ผมจะพูดคร่าวๆเรื่องตัว TTA แล้วกันส่วน PSL เนี่ยจะพูดเยอะหน่อยนะครับ TTA เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เดินเรือ มีเหมืองมีเดินเรือนะครับมี Mermaid คือเรือขุดเจาะน้ำมันแล้วก็มีธุรกิจปุ๋ยนะครับซึ่งธุรกิจพวกนี้มันค่อนข้างจะมั่วนะครับว่า คุณมีนู่นมีนี่เยอะเนี่ยกลายเป็นว่า คุณทำอะไรได้ไม่ชำนาญนะครับแล้วก็เท่าที่ดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยตอนที่ธุรกิจเดินเรือแย่ๆเนี่ยครับ ตัว PSL เนี่ยสามารถจ่ายปันผลได้ แต่ TTA เนี่ยจ่ายไม่ได้ขาดทุนเละแล้วต้องเพิ่มทุนนะครับทีนี้ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราจะซื้อหุ้นเพื่อการลงทุนนะครับ เราต้องมองว่าเอาล่ะ ธุรกิจเรือจะกลับมาในปีหน้านะครับดูแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูกำไร ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงปีที่ผ่านๆมาของหุ้นกลุ่มเดินเรือเนี่ยจะพบว่ามันกำไรแย่มากแต่ว่า เพิ่งมาเมื่อไตรมาสที่1นะครับปี2557กำไรขั้นต้นของ PSL เนี่ยเติบโตขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ Gross Profit Margin นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีความรู้หรือว่ายังไม่ชำนาญเรื่องของตัวเลขทางการเงินไม่เป็นไรนะครับเราลองเข้าไปศึกษาในเว็บตลาดหลักทรัพย์แล้วลองดูกำไรสุทธิดูรายได้รวมอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเป็นเองนะครับพยายามหาหนังสือมาอ่านมาอะไรก็ได้ครับผมทีนี้ขอพูดต่อนะครับตัวของ PSL เนี่ย กำไรเนี่ยกลับมาได้แล้วก็ ทางผู้บริหารเนี่ย ขอพูดถึงวิสัยทัศน์เขาก่อนวิสัยทัศน์เขาเนี่ยเขาเคยพูดว่าการที่ผมไม่ลงทุนในธุรกิจอื่นๆนอกจากเดินเรือเพราะผมเองทำธุรกิจนี้มา ประมาณ25ปีแล้วผมไม่ขอทำในสิ่งที่ผมไม่รู้โอเคไหมนี่คือ vision ของเขานะแล้วก็เขาเองเนี่ยได้ต่อเรือเนี่ย30ลำนะครับเรือเนี่ยมันมี30ลำซึ่งมันถูกคาดการณ์ว่าจะส่งมอบเนี่ยภายในปี 2016 ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของ p ีเชียเลยนะครับ แล้วก็ ปีนี้เนี่ยเขามีการส่งมอบประมาณ 5-6 ลำนะครับ 5-6 ลำ ในส่วนปีหน้านะครับจะถูกส่งมอบประมาณ16ลำ17ลำซึ่งปีหน้าเนี่ยมองว่าธุรกิจจะกลับนะครับเดินเรือเนี่ยถูกมองว่าเอาล่ะปีนี้ หยุดตกเริ่มฟื้นนิดหน่อยปีหน้าจะเริ่มฟื้นอย่างมีนัยยะ ปี 2016 จะพีคและโตเต็มที่นะครับซึ่งการลงทุนเรามองข้ามช็อตไปถึงปีหน้าหรือปี 2016 ซึ่งจะไปขายแถวนั้นนะครับไม่ใช่ซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขายไม่ขึ้นมีอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ทีนี้ เราดูเรื่องของเรือเนี่ยเราเห็นว่า ถ้าธุรกิจเรือจะกลับมาเขาคาดว่าจะกลับมาถูกไหมครับมันต้องเริ่มสั่งเรือแล้วจริงไหมครับเพราะว่าเรือไม่ได้ต่อวันเดียวเสร็จ เรือเนี่ยมันใช้เวลามันมีดีลมีอะไรมากมายนะครับเขาต่อมาเนี่ย ปี 2016 เนี่ยถึงจะรับหมดทุกลำทีนี้ ในส่วนของตัว เรือที่ต่อเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว มันจะมีงานไหมมันจะมีเรื่องของ ค่าเสื่อมราคาหรืออะไรยังไงเรือเนี่ยจริงๆค่าเสื่อมราคาเยอะนะครับไม่ต่างจากเครื่องบินเลยเหมือนการบินไทยเหมือนอะไรเงี้ยเขาก็มีค่าเสื่อม เพิ่นว่าเจ้าของเนี่ยเขาได้ทำสัญญาล่วงหน้าซึ่งเขาเรียกเท่ๆว่า long term contract charter นะครับซึ่งจะรับเงินเนี่ยอยู่มา 13,000 US ดอลลาร์ต่อวันนะครับ เขาทำไว้เนี่ยส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ผมเคยสอบถามกับทางบริษัทเนี่ยเขาบอกว่า long term เนี่ยมีเซ็นไว้นะแต่ไม่ได้เซ็นทั้งหมดทุกลำคือเรือบางลำเซ็น long term contract เพื่อเป็นการ ป้องกันความเสี่ยงแต่บางลำเนี่ยมันไม่ได้เซ็นทีนี้ไม่ได้เซ็นเขาทำยังไงไม่ได้เซ็นเขาก็ run ตามราคา spot หรือค่าระวางเรือนะครับค่าระวางเรือของโลกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่าระวางเรือเนี่ย มันถูกเอาเรือ แต่ละลำเนี่ยมาเป็นต้นแบบคือเรือเนี่ยมันจะมีถ้าผมจำไม่ผิดมี Ultramax นะครับมี Handysize นะครับมี Supramax แล้วก็มี Capesize ถ้าผมจำไม่ผิดนะมี4ลำแต่บางครั้งเนี่ยค่าระวางเรือเนี่ย มันลงแต่มันไม่มีผลกระทบ กับเรือของ Precious เพราะว่าเรือของ Precious เนี่ยมันเป็นคนละแบบคือบางครั้งเนี่ยเรือของ Precious อย่างเช่นสมมุติว่าเรือของ Precious มี Handysize แต่ค่าระวางเรือของ Supramax ลงอย่างเงี้ย Handysize ก็ไม่เกี่ยวแต่ค่าระวางเรือรวมมันลงอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามนะครับตรงนี้ ในส่วนของสัญญาที่เซ็นเนี่ยมันแปลว่าเขาจะถูก fix รายได้ คือเซ็นสัญญาแล้วไงว่าจะมี 13,000 ถูกไหมเมื่อกี้ที่บอก รายได้ก็จะถูก fix เข้ามาดังนั้นเนี่ย ตรงนี้มันเป็นการป้องกันความเสี่ยงอย่างหนึ่งซึ่ง TTA ไม่มีนะครับ TTA ไม่ได้เซ็นสัญญาตรงนี้เพราะ TTA มองว่า เราจะวิ่งตาม spot คือ spot ขึ้นมากกว่า 13,000 คุณก็ได้มากกว่า 13,000 แต่ถ้ามันลงคุณก็ได้น้อยกว่าแต่ Precious เนี่ยเขามีส่วนหนึ่งที่ fix มันเหมือนการป้องกันความเสี่ยงใน portfolio เรือของเขานะครับทีนี้ ถามว่าธุรกิจมันจะกลับมาได้ยังไงนะครับ เราเห็นเศรษฐกิจโลกเป็นขาขึ้นนะครับ อเมริกาเนี่ยเริ่มลด QE แล้วก็ลดหมดในท้ายที่สุดนะครับจะลดหมดการขึ้นดอกเบี้ยแม้ว่าจะไม่เกิดขึ้นในเร็ววันแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่ต้องขึ้นเนี่ยผมไม่รู้ปีไหนนะแต่สุดท้ายต้องขึ้นแน่นอนนะครับ มันจะทำให้ ตัว commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยขึ้น อย่างเช่นน้ำมันถ่านหินนะครับจะขึ้นเพราะพวกนี้จะเป็นตัวที่มันไม่ถูกกับเงินเฟ้อหรือไอตัว inflation นะเนาะ ดังนั้นเนี่ยพอขึ้นปุ๊บเนี่ย เรือเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับเนื่องค่าระวางเรือก็จะขึ้นเพราะเรือเองก็เป็น commodity อย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามองว่า ตอนนี้ เนี่ยถ้าซื้อ ลงทุนพีเชียนะครับเราต้องบอกตัวเองว่าฉันจะรอการส่งมอบเรือให้จบนะฉันมีธีมในใจว่าถ้าเรือทุกลำ30ลำเนี่ยที่ต่อเสร็จมันเรียบร้อยหมดมันส่งมอบหมดรายได้พีเชียจะโตนะครับธุรกิจเรือเนี่ย เวลาขาดทุนเนี่ย ขาดทุน3ปี5ปีนะครับเวลากำไรบางทีกำไร2ปี3ปีแต่ 2-3 ปีที่กำไรมัน cover ขาดทุนทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นแล้วยังมีกำไรเสริมด้วยนะครับถ้าเราไปย้อนไปดูเนี่ย ในช่วงที่พีเชียดีๆเนี่ยในช่วงแถวๆประมาณสักปี 2007 นะครับ 2007 2008 ตอนที่ จีนเนี่ยจะมีการลงทุนทำ โอลิมปิกเกม ตอนนั้นจีนใช้ commodity เยอะมากหุ้นเรือเนี่ยขึ้นกระจุยเลย ช่วงนั้นพีเชียจ่ายผลได้มัน 7% 8% ไล่ๆกับ InTouch เลยนะครับ แล้วก็ราคาขึ้นค่อนข้างเยอะอันนั้นคือถูก cycle แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเริ่มแย่เพราะว่า demand เรือมันลดลงแต่ว่าคนมันแย่งกันต่อเรือแล้วก็แย่งมันตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกลับมาดีนะครับนี่คือธรรมชาติของธุรกิจวงจรที่มันเป็นหุ้นวัฏจักรเขาเรียกหุ้นวัฏจักรนะครับหุ้นวัฏจักรก็มีอย่างพวกยางพารานะครับน้ำมันปิโตรเคมีถ่านหินก็คือเหมือนกันนะครับเหมือนกันทีนี้ เรามาพูดถึงกลยุทธ์ของการลงทุนในพีเชียนะครับว่า เอาล่ะอยากจะซื้อเนี่ยทำไง ผมมองว่าถ้าเทคนิคเนี่ย มันมีแนวรับอยู่ที่23 23.2 23 บาทนะครับเส้น200วันตรงนั้นน่ะ ถ้ามันหลุด แบบมีนัยยะสำคัญหมายความหลุดลงไปอาทิตย์นึงก็แล้วไม่กลับยังซึมยังไซด์เวย์ลงอันนี้เนี่ยจะเริ่มน่าห่วงแต่ถ้าหลุดลงมาแล้ว 2-3 วันดึงกลับเลยอันนี้ผมมองว่าไม่น่าห่วงเพราะตลาดจะมีความผันผวนได้นะครับ ถ้าเรามีธีมในใจว่าหุ้นจะขึ้นเพราะอะไรเรารู้ว่าการส่งมอบเรือเรารอการส่งมอบเรือเราซื้อเราถือนิ่งๆเราทนแกว่ง เราเขาจะเขย่าเขาจะอะไรเราไม่สนใจตลาดจะเป็นยังไงไม่เป็นไรนะครับหุ้นตัวนี้ไม่ได้เล่นตามตลาดอยู่แล้ว แล้วก็ในแง่ของ การซื้อหุ้นเพื่อการลงทุนเนี่ยต้องบอกตัวเองก่อนนะคุณซื้อหุ้นตัวนี้แล้วคุณรู้ว่ามันจะขึ้นเพราะอะไรคุณรู้ว่าคุณจะขายตรงไหนนะครับในใจผมเนี่ยอยากเห็นพีเชียสัก 35-40 บาทนะครับคุณซื้อตรงนี้ ถ้ามันหลุดเส้น200วันอย่างมีนัยยะคือแถว23บาทคุณเลิกนะ สมมติคุณซื้อ25มันหลุด23คุณเลิกคุณโดน2บาท3บาทแล้วแต่คุณจะไปขายเท่าไหร่ครับจะไปขาย35ไปขาย40มันได้เป็น10บาทไง ดังนั้นคุณก็ต้องทน คุณทนถือไปนี่คือการลงทุนนะครับไม่ใช่การเก็งกำไรเราคนละธีมกันนะครับ ส่วน การลงทุนเนี่ยผมขอย้ำว่า คุณต้องถือและทนแกว่งตลาดเนี่ยแกว่งได้ 10-15% 10-15% คุณลองนึกภาพถึงตอนหุ้น IVL อยู่ที่20 บาทนะ กว่าจะขึ้นมา27-28 บาทมัน อย่างนั้นอยู่นานมากมันงอแงงอย่างนั้นนานมากหลายคนเนี่ยทนไม่ไหว หรืออย่างบ้านปูตอนที่ขึ้นจาก300ไป700ไป800เนี่ย จะมีสักกี่คนที่ทนได้จะมีสักกี่คนที่ถือมันจากข้างล่างแล้วขึ้นไป ซึ่งตลาดเนี่ยจะทดสอบเราด้วยเหตุผลแบบนี้เพราะหุ้นไม่ได้ขึ้นม้วนเดียวจบหุ้นจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาส่ายไปส่ายมาคำแนะนำก็คือว่า คุณเข้าซื้อวันนี้พรุ่งนี้แถวๆนี้ใช่ไหมครับราคานี้มันจะลงบ้างอะไรบ้างช่างมันนะครับ ถือนิ่งๆคุณรับ dividend ไป คุณรอ cycle ไปนะครับปีหน้าปี 2016 cycle กลับมาคุณรับ dividend ไป รวม dividend รวม capital gain ส่วนต่างราคาแล้วเนี่ยเบ็ดเสร็จผมคำนวณคร่าวๆถ้าซื้อตรงนี้นะ คุณมีโอกาสได้นะครับภายใน12เดือนเนี่ยคุณมีโอกาสได้ประมาณนะ 35% ขึ้นไปนะ 30-35% นะเพราะว่าปันผลมันจ่ายมา 6-7% เวลามันดีๆถ้ามันดีจริงมันจะจ่ายได้ และรวม capital gain มัน 25-30% รวมแล้ว 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เทียบกับ Set Index Set Index จ่ายเราเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 12% คุณได้มากกว่า Set Index เป็นเท่าแล้วผมมองว่าหุ้นอันนี้มองแล้วน่าลงทุนมากกว่าสำหรับตัว PSL แต่ถ้าใครอึดอัด ใครทนไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ฉันรับไม่ได้หุ้นไม่ขึ้นฉันหงุดหงิดไม่เหมาะกับการลงทุนตัวนี้ครับให้ลองไปเล่นหุ้นเก็งกำไรเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ผมฝากไว้ละกันตัว PSL นะครับเหมาะสำหรับคนที่ถือลงทุนเพื่อเอาธีมของเรื่องเรือเท่านั้นนะครับมันไม่เหมาะกับการที่ ถ้าคุณเห็นแล้วไม่สบายใจหรือว่าหุ้นไม่ขึ้นคนอื่นเขาขึ้นมันไม่ขึ้นเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหุ้นขึ้นมา 1,500 มันไม่ขึ้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องบอกตัวเองว่าคุณเหมาะไหมถ้าไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรก็หาตัวอื่นนะครับอันนี้ก็วันนี้มาแชร์กันลองทำไฟล์เสียงดูเพราะว่าถ้าเป็นโพสเนี่ยเดี๋ยวมันจะเลื่อนลงไปแล้วมันก็อ่านตามไม่ได้แต่ว่าไฟล์เสียงเนี่ยมัน อัปโหลดไว้ได้แล้วก็จะได้ ดูว่าโอเคไฟล์เสียงแบบนี้เอาไว้ มาย้อนฟังได้นะครับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังครับสวัสดีครับ